ครู่เดียวเท่านั้นเอง และตอนนี้เนี่ยใครที่เข้ามาในงานแล้วเรียนเชิญค่ะทุกท่านค่ะเรียนเชิญมาลงทะเบียนกันก่อนเลยขอย้ำอีกสักรอบนะคะ
มาศูนย์อีซูซุพระรามสอง
หากท่านใดที่ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
มีรถเปิดรถใหม่
ท่านจะได้รับเป็นคูปอง
รถรุ่นใหม่ครับผม
นะเพื่อที่จะลุ้นรับนะของรางวัลค่ะเป็นหน่อยนึงก่อน
ศูนย์อีซูซุนครหลวงบางมดพระรามสอง
ได้รถ
เดี๋ยวเราจะมีดีเจสาวสวยนะคะที่มามอบความสุขแล้วก็ความสนุกสนานกันตลอดทั้งคืนูเลย
มากับน้องภูมิกับคุณย่า ศ นย์
อย่าเพิ่งรีบไปไหนนะ รอชมแล้วก็รอเต้นกับดีเจสาวสวยของเรากันก่อนนะคะ
อีซูนครหลวงบางมด ครับผม
และยังมีโคโยตี้สาวสวยกันด้วยค่ะคุณที่เขาจะมาสะบัดเอวอ่า
ดูบรรยากาศ
ใครที่อยากเต้นเนี่ยคุณต้องมาสู้กับโคโยตี้คนนี้แล้วนะ กับน้องมินและน้องบิมบีมนั่นเองนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่า
บรรยากาศรอบๆครับผม
ดีเจของเราก็สวยไม่แพ้กันมีใครแอบเห็นดีเจแล้วไหมคะ
มีการโชว์รถเดี๋ยวจะพาชมรถครับผม
มีใครแอบเห็นแล้วหรือยัง แสนสองหมื่นสามพันบาทเท่านั้นนะคะเป็นสีขาวไซบีเรียนค่ะ
รอลงทะเบียนอยู่ คุณย่าเราลงทะเบียน
สุดขีดความสปอร์ตของยนตกรรมเร้าประสาทสัมผัสนะคะ
ต้องลงทะเบียนก่อน
มีการออกแบบได้อย่างโฉบเฉี่ยวแล้วก็เท่มากๆเลยทีเดียวหรือจะเป็นนะคะ
เข้าชมงานครับผม ปากกามีไหม
All New Isuzu X Series รุ่น Highlander ค่ะ ตัวนี้ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ แปดแสนสามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ในการแข่งรถนะคะกับรถแข่งสนามจริงที่วันนี้เนี่ยเขามาโชว์ด้วย
มีหนังไก่สูตรโบราณ หม่าล่าก็มี
สนใจไหมคะ ถ้าใครติดตามและสนใจไม่รู้สนใจรถหรือสนใจคนก็ไม่รู้แหละนะคะแต่สักครู่เดียวเท่านั้นนะเดี๋ยวตอนนี้เราแต่งตัวกันก่อน
มา ทางนี้ ของกิน อาหารบัตรเลือกเอาที่ลูกเลือกเอา
นะคะแล้วเราก็ยังมีคุณนิวนะคะที่เป็นเจ้าของรถเบคอนที่เป็นคันสีชมพูด้วยเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์กันนะคะว่าเป็นมาอย่างไรประสบการณ์ของเขากับรถคันนี้รถคันนี้ตั้งแต่อะไรมาบ้างมีความเร็วแรงเท่าไหร่อย่างไรอีกสักครู่เดียวเท่านั้นนะคะต้องมีการเตรียมตัวกันก่อนเนาะนะซึ่งในช่วงนี้นะคะดีเจของเราก็
หรือว่าไปหยิบนู่น <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมาเอาใหม่ มาเอาใหม่
ใกล้พร้อมนะคะที่จะมามอบความสุขให้กับทุกท่านกันแล้วนะคะบอกเลยว่าดิฉันยืนตรงนี้นะออร่าเขาบังหมดเลยอะดิฉันต้องไปยืนไกลๆเขาแล้วเผื่อใคร
ชิมดูก่อน สามอย่างใช่เหรอคุณ
อย่างนี้
นี
เครื่องเค่รื่องมันก็นิดนึงพี่อย่างว่ารถแต่งเป็นเรื่องปกติ
อีซูซุเกียร์ออโต้
แต่ภายนอกภายในอะไรมันโอเค
รุ่นใหม่ล่าสุ
ใช่ครับ
ด ดู เกียร์ออโต้ เป็นสองระบบเป็นสองระบบใช่ไหมทนางนี่ธรรมดาก็ได้
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
แล้วส่วนพวกเงินดาวอยู่ที่ว่าพี่จะดาวมากดาวน้อยแค่นั้นแหละเอาดาวไม่ต้องเยอะหรอกพี่
มีมีเงินดาวไหมทนางทุกวันนี้
คือดาวนิดเดียวไม่กี่ตังค์หรอกพี่
เหรอ
ครับคือพี่ต้องใช้หลังคาไหมอ่ะ
ใช้คอกธรรมดาอ่าใช้คอกธรรมดา
ใช้คอกใช่ไหมแล้วก็เอาคอกเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำราคารวมพวกนี้เข้าไปให้ พี่ได้ใช้เงินก้อนเดียวไม่กี่หมื่น
คอก คอกเออใช่คอกเตเลสอะ
ใช่ครับ
แต่ต้องถามมาก่อนว่าเขาจะเอาไหมถามเด็กๆคนขับก่อน
ใช่ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมอัพไปเสร็จเข้าไป
จะ อืม อืม
คือรวมเข้าไปสักเยอะหน่อยพี่จะได้ใช้เงินดาวน้อยหน่อย
มี มีมีมีแม็กมีอะไรไหมทนัง
ถ้าพี่จะใส่อะได้
เหรอ
แต่ว่าพี่จะใส่เหรอ เพราะว่ามันลึกเนี่ยครับ
ใช่
ลองพี่ลองขึ้นนั่งดิพี่ตอนเนี้ยลองลองได้ไม่เป็นไรพี่รถโชว์ขึ้นนั่ง
คบกันมาเกือบสี่สามสิบปีแล้วธนังอะตั้งแต่โอยังไม่เกิดเลย
<laughs> เราไม่
อืม
ใช่
ซื้อมาด้วยกันหลายคันแล้ว ใช่ถูกต้อง
ใช่ ผมเข้าใจอ่ะมันเหนื่อยไงพี่แต่สุดท้ายบอกว่าถ้าเรายังไม่เริ่มทำงาน
มันจำเป็นไง
ต้องเลิกทำงานแล้วไง
ใช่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 ถูกต้อง
ถึงจะไม่เอาตราบใดถ้ายังทำงานอย่างนี้อยู่นะพี่ก็ต้องใช้อ่ะ
ใช่ถูกต้อง
เราไม่ใช้ลูกมันก็ใช้พี่แต่พี่ยังดีอ่ะถามว่าลูกมันจะยังไงก็แล้วแต่มันก็ยังอยู่กับเรา
ใช่ ใช่ใช่
มันยังไม่ ยังไงก็ยังช่วยกัน
อืม
อยู่ไง
ใช่
นี่เครื่องเงียบมาก
เครื่องเงียบ
ผมยังอยากได้บิวตัวใหม่เลยพี่แต่เศรษฐกิจมันไม่ดีต้องใจเย็น
ใช่ <laughs> อันตรายใช่
ๆไม่กล้าใช้ตังค์เยอะ
อืม
บิวกำลังทำบ้านเลยพี่
ใช่
ไปดูไว้
เหรอ
มันซุด
อ๋อ ศูนย์อีซูซุนครหลวงพระรามสองครับผมคุยกับผู้จัดการใหญ่ศูนย์อยู่ คุณธนัง เป็นลูกค้าเก่าเขา พบกันมานานแล้วสามสิบกว่าปีแล้ว บรรยากาศในศูนย์ ที่สุนครหลวงครับผม นั่งคุยกันอยู่ เดินชมบรรยากาศของศูนย์ นครหลวงรถครับผม ดูแคมเปญลด โปร โปรเก่าโปรใหม่แลกรถ ดาวถูกผ่อนสบาย เจ็ดปี ข้างนอกก็มีเสียงเพลงแต่งรถซิ่งครับผม เดี๋ยวพาไปดูข้างนอก นี่ ถนนพระรามสองครับผม เสียงเพลงดังมาก รถสวยๆทั้งนั้นเลย บริษัทอีซูซุนครหลวงจำกัด พระรามสองสาขาพระรามสองครับผม นี่ภายนอกรอบนอกครับผม บรรยากาศภายนอก เราจะพาเดินภายใน มีล้อแม็กมีการแต่งซิ่ง กำลังคุยกับ นั่งอยู่